ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สส.เจี๊ยบฟ้องกลับแรมโบ้ใช้มาตรา 112 ปิดปากฝ่ายค้านทั้งที่มีอำนาจตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญ อมรัตน์ โชคปมิตต์กุล สส.แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโฆษกพรรคแถลงต่อสื่อมวลชนจากกรณีที่สุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี เตรียมดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 รวมถึงใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ต่ออมรัตน์ โชคปมิตต์กุลกรณีอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และใช้ถ้อยคำล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์ในเฟซบุ๊ก อมรัตน์กล่าวว่าจากที่ตนได้อภิปรายนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการทำหน้าที่ตามปกติในฐานะสมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในการอภิปรายเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายรัฐบาลในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติโดยจากข้อหาที่สุพรกล่าวอ้างว่าตนหมิ่นประมาทต่อพลเอกประยุทธ์ และไปดำเนินคดีที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บก.ปอท.ทั้งนี้อมรัตน์มั่นใจว่าตนไม่มีเคยมีการโพสต์ล้อเลียนตามที่สุพรกล่าวหาโดยตนได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของพรรคก้าวไกลพร้อมจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด เนื่องจากกรณีนี้เป็นการกระทำที่ใช้อคติของสุพรอย่ามากลั่นแกล้งรังแกกันในการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในการปิดปากสส.พรรคร่วมฝ่ายค้านและประชาชนผู้เห็นต่าง และหลังจากนี้ตนจะรอตรวจสอบหนังสือคำร้องของสุพรจากทางปอท.อีกครั้งเพื่อความแน่ชัดและให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการทางคดีอย่างถึงที่สุด ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ